ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปครับ เราอยู่ในรายการ โสตประสาทแดก วันนี้นะครับผมเราได้มานำเสนอ <laughs> หูฟังที่ เอ้ยทำไมคนไม่พูดถึงกันเท่าไหร่วะ หรือพูดถึงแล้วเราไม่ได้ยินวะ <laughs> คือมันเป็นแบรนด์ลูกลายใหม่ของ Nothing เราเรียกมันว่า ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ตัว ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยก็จะมีลายทั้งหมดตัวต่ำสุดนะครับ ก็คือ ซี เอ็ม เอฟ หนึ่ง กับ ซี เอ็ม เอฟ Pro สอง วันนี้เราจะเอามาให้ดูก็คือตัวต่ำสุดก็คือ ซี เอ็ม เอฟ Nothing เฉยๆเลย ซึ่งราคาถูกมาก พันกว่าบาท บ้าไปแล้ว Nothing พันกว่าบาท มาดูกันครับ ตึนตึนตรึน ซี เอ็ม เอฟ by Nothing อันนี้เป็นสี Signature ครับ สีส้มนะ เอาล่ะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมา Unbox ก่อนครับ ทุกปิง อันนี้ก็ไม่มีอะไรยากๆ ถ้าเป็น Nothing นี่คือ ต้องฉีกกันเลยเนาะ อันนี้กล่องแบบธรรมดา ชื่อ มี ear fit มาให้ ไซส์ S ไซส์ L ข้างในก็ต้องเป็น M ก็ คู่มืออยู่ข้างหลัง Safety Information อ่า นี่ ใช้แอปพลิเคชัน Nothing X นะครับ ก็คือใช้แอปพลิเคชันเดียวกับ Nothing Ear นั่นแหละ ก็บอกสถานะบอกที่เสียบชาร์จอะไรธรรมดาจุดทัชอะไรอย่างนี้ ไม่มีอะไรพิสดารนะครับ คือมันมินิมอลมากนะ มันไม่ได้มีอะไรแบบ ตัวนี้ไม่ แอล แดก ด้วยเนาะ ตาไม่ดีไม่ใช่อะไร <laughs> มี ANC ตัวนี้ สี่สิบสอง ดี บี นะครับ ตากูไม่ค่อยดี ตัวนี้ครับจะใช้ codec ที่ไม่ใช่ High Res จึ้งอ่ะ จะขึ้นเป็น เอ เอ ซี นะครับ ให้เต็มที่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น ซี เอ็ม เอฟ Nothing สอง เนี่ย เขาจะขึ้นมาเป็น แอล แดก แล้ว เดี๋ยวเรารีวิวให้ฟังอีกตัวนึง อันนี้ให้ดูรุ่นเล็กพันกว่าบาท ถูกมาก ใช้ Driver สิบสองจุดสี่ เนาะ ถือว่าใช้ได้เลย เอาล่ะ เรามาลองกันเลยนะครับผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ตรึง พลาสติกมันจะดูเป็นพลาสติกแบบ กระติกน้ำถูกๆอ่ะ <laughs> ไม่ได้ด่านะ คือมันมันอันนี้ด้านนี้เลย มันเกือบจะดีอ่ะ แต่มันก็ ป้องแป้งอยู่เหมือนกันอ่ะ มันป้องแป้งอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับเลวร้ายนะ เพราะว่าเขาทำเนียนมากเลยอ่ะ พวกขอบพวกงานอะไรอย่างเงี้ย มันดีไง มันเนียบนะ ม็อกมันเนียบอ่ะ ตัวเลื่อนที่กล่าวขานกันนะครับ นี่เป็นที่จดจันจับแล้วก็โอเคนะ firm ความ smooth ก็ดูจากนิ้วเราได้นี่นะ ก่อนอื่นก็เปิด โชะขึ้นมา เหมือน Nothing Ear เลยนะ วิธีการวางหูฟังเป๊ะๆ ให้ดูครับ งานเป็นตรงหัวเป็น gloss แล้วก็ ตรงที่จับ ตรงหูตรงนี้เป็น matte นะครับ เพื่อให้เกิดความต่าง เวลาแตะเราก็จะรู้ ธรรมดาไม่มีอะไรพิสดารเนาะ แต่งานเรียบร้อยมาก ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลย ประมาณนี้สำหรับตัววัสดุนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูการเชื่อมต่อก่อนนะครับผมอ่ะ มาดูการเชื่อมต่อนะครับ ขึ้นเลย รีบขึ้นไปไหนเนี่ย <laughs> ปืมปืม ต้องกด setup เหรอ ออกมาเลยนี่ คือด้วยความที่เราใช้ Nothing Ear อยู่แล้วมั้ง มันก็จะใช้ได้เลย มี Color Theme ด้วย อ่า จะเอาสีไหน ตัวแดง ตัวแดง นี่ขึ้นเลย อัปเดต อัปเดต ปึ้ม ดัน อ่า นะครับ กดจึ๊บ No lag mode อันนี้ in ear detection ก็คือถอดออกปุ๊บ ก็หยุดเล่นปั๊บ และไหนเปิดปิดวะ Dual connection ต่อได้สองอัน Find My earbud ธรรมดา ไม่มีอะไร Device Bluetooth เบอร์ ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ เรามาดูต่อนะครับว่าเขาต่อเป็น codec อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหลังบ้านนะครับ ไปดูหลังบ้าน เป็น เอ เอ ซี นะครับ เป็น เอ เอ ซี เอ เอ ซี อ่ะ ดูนะครับ ประมาณ ห้าสิบ อ่ะ สรุปครับเป็น ANC ที่ธรรมดามาก ธรรมดา ธรรมดา จะเรียกว่าช่วยให้ฟังได้ดีขึ้นเวลาแบบออกไปข้างนอกมากกว่า แต่ไอ้ถึงจะแบบกันเสียงรบกวนนั้นคงไม่ถึง ช่วยให้ฟังเพลงคือปึ๊บแล้วเปิดเพลงกบอะไรเงี้ยได้ ส่วน transparency เนี่ย ก็เหมือนจะทำได้ดี คือดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่าเสียงคุยอ่ะก็ยังอืมอยู่ในตัวอยู่ ยังวนๆอยู่ในตัวเยอะ เรียกว่าแทบทั้งหมด แต่ว่าเสียงที่ดูดเข้ามาดูเป็นธรรมชาติดี ก็เรียกว่าไม่โดดเด่นอะไร แค่พอใช้ได้ในราคาเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแหละ เอาล่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของเรานะครับ <laughs> นั่นก็คือทดสอบ เสียงกันเลย ใส่ให้มันดีๆก่อนให้ดูนะ ก็ใส่โอเคอยู่นะ ลอง test fit ดิใช่ป่ะเขามี test fit ป่ะ เราจะทดสอบแบบปกติเนาะ ในนี้เขาจะมีแบบ extra bass อะไรเงี้ย เราก็จะตั้งกลางไว้หมด เนาะ noise control นี่ไม่เกี่ยว อ่ะ ต้องตั้ง noise cancelling ไว้เลย นี่นะ แล้วก็ equalizer นะ ก็จะตั้งเป็นปกติไว้เลย เอาล่ะ เรามาทดสอบเสียงกันเลยครับ รีวิวที่หนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมันมี character ของ Nothing Ear ครบเลย แต่ว่าน่าแปลกคือเขาใส่เบสมาเยอะแบบล้นน่ะ เยอะจนล้นแล้วมันก็ไปกวนย่านอื่น เราคิดว่าเป็นเราเราจะตัดเบส <laughs> ออกไปอ่ะ มันรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขามากเลยอ่ะ เนี่ยดีเลย เนี่ยดีเลย ไอ้ Ultra Bass เนี่ยกวนเอาออกไปเลยปิดไปเลยนะ ถ้าเป็นเรานะ ถ้าเป็นเรา พอมันมี Extra Bass กวนมากเลยเบสมันหึ่งหึ่งหึ่งไปกวนย่านอื่น แต่พอปิดแล้วก็โอเคเลยก็มี character ของความเป็น Nothing Ear สูง ความเป็น Nothing Ear คือกลางมันจะแน่นนะ เสียงเบสก็ค่อนข้างชัด เออแต่ไม่ได้แข็งกระด้าง แล้วก็ไม่ได้ย้วยเกินไป ส่วนย่านบนก็ไม่ได้sparkling ขนาดนั้น คือมันมีความมีความกระด้างอยู่อะ Nothing Ear นี่นะ เป็นหูฟังที่ไม่ได้อ่อนหวาน เป็นหูฟังที่ค่อนข้างกระด้าง แต่ว่า เสียงดี เสียงดีแบบแมนๆอะเวทีมันก็เลยจะไม่ได้กว้างแบบอู้เงี้ย มันก็จะค่อนข้างกลางๆ พอเอาออกแล้วดีขึ้นเยอะ เมื่อกี้แบบพันกันเละเทะไปหมดเลย เอาเป็นว่าเรารีวิวแบบเอาออกก่อนแล้วกันนะ ใครชอบเบสก็ใส่ไปแล้วกันนะ เราไม่ไหวจะเคลียร์ <laughs> เอาล่ะ รีวิวสองครับ รีวิวที่สองครับ ไอ้ตัวเนี้ยคือจริงๆแล้ว มันสนุกดีนะ คือเสียงมัน แข็ง <laughs> มันแข็งแบบมันอะ แข็งกระด้างฟาดไปฟาดมาอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความฟาดไปฟาดมาของมันเนี่ยก็อาจจะทำให้วางมิติเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ ก็คือมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า stage มันแคบอะ มันไม่ได้กว้าง ไม่ถึงกับแคบเลยนะ แต่ว่าไม่ได้กว้าง ก็ดีอ่ะ driver มันตัวใหญ่พอสมควรเนาะ ฟังก็สนุก ย่านต่ำก็โอเคแล้ว พอลดนั่นไปก็โอเค ย่านสูงไม่ใช่สิ่งที่โดดเด่น ค่อนข้างจะ ไม่ไม่ spark ขึ้นมา มันไม่ลอยออกมา ไปร่วมวงตีกับเขาด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็โอเคนะ เรียกว่าไม่ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ เอาล่ะ เรามาเพลงที่สาม เพลงที่เดือดเดือดกันดีกว่า
Can't you see me running?
รีวิวที่สามครับ ก็เหมือนเดิมก็คือมัน ไม่ได้เฟี้ยวฟ้าว มันไม่ได้สร้างมิติสักเท่าไหร่ อย่างเพลงนี้มันก็จะแบบเฟี้ยวฟ้าวใช่ไหม แต่ว่าบู๊ฟาดฟันบู๊ดุเดือดอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นมากกว่า แต่ไอ้ฟังแบบเอาไพเราะแบบ space mixing โอ้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แนว จะบอกว่าเสียงไม่ดีก็ไม่ใช่นะ ถือว่าเสียงกลางเพราะเลยอะเสียงต่ำอะไรเงี้ย คือมันเพราะแต่ว่ามันอยู่ในที่ที่ ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่อะดูขี้เกียจ <laughs> เสียงดูขี้เกียจ แต่ว่าฟังรวมๆก็ไม่ไม่แย่ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราทดลองกันเรื่องการคุยดีกว่าครับ
ฮัลโหล test one two นะครับ ตอนนี้เราใช้หูฟัง CMF by Nothing หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวต่ำสุดนะครับ ราคาพันกว่าบาทเท่านั้นเอง เป็นยังไงบ้างครับ เสียงดีไหม ใช้ได้ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่มี ตัว High Resolution นะครับ แต่ว่า ถือได้ว่าถูก ถูกเป็นเอื้อ เสียงสั่นไหวเป็น
สรุปนะครับจากการคุย ครับ ถือได้ว่าใช้ได้เลยอย่างที่บอกแหละเดี๋ยวนี้หูฟังที่คุยแล้วเสียงแย่นี่แทบไม่มีนะ น้อยมาก ถ้ายังแย่อีกนี่คือแบบไม่ไหวแล้วเนาะคือเดี๋ยวนี้เสียงดีหมดละ เอาล่ะ เรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ วัสดุนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่า มัน อาจจะกองแกงไปนิดหนึ่งนะแต่ว่าความ firm ความละเอียดของงานเนี่ยทำได้ดีเนียบ ตามสไตล์ Nothing นะครับ สีสันสวยงามปั๊บ สำหรับ ANC นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้ ถือได้ว่ามีแล้วช่วยให้ฟังเพลงได้ชัดขึ้น ฟังเพลงได้ชัดขึ้น Transparency ดีนะ ฟังเสียงแวดล้อมเข้ามาได้ดี แต่ว่าก็ยังติดการพูดอยู่ ซึ่งไอ้พวกเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ของแพงอ่ะ รุ่นที่แพงถึงจะออกอ่ะ <laughs> รุ่นที่ถูกมันก็จะแบบไม่สามารถ ดึงเสียงตัวเองออกมาได้เนาะก็ประมาณนั้นแหละ สำหรับเรื่องเสียงถือได้ว่า เป็น character ของ Nothing เลยก็คือแข็ง ฟาดฟันดุเดือดนะ ซึ่งเราชอบนะ ไม่ได้แบบแย่นะ คือมันแข็งเพราะมันไม่ได้แข็งแบบโหดเละตีกันวุ่นวายอะไรเงี้ย เสียงกลางเสียงอะไรเพราะ แต่ว่าเบสที่เขาให้มาเนี่ย ช่วยลดที <laughs> ปิดไปเลยนะ แนะนำให้ให้ปิดไปเลย มันกวนย่านอื่นมาก Bass Enhancer ซึ่งตัวนี้เนี่ย เวลามันอยู่ใน Nothing Ear ปกติอ่ะ มันโอเคนะ มันโอเค แต่พอมันมาอยู่ในนี้มันกวนกวน ก็ไม่แนะนำ ถือว่าฟังแล้วเคลียร์นะ ส่วนย่านสูงก็ ทำไม่ค่อยดีตามสไตล์ Nothing Ear เนอะมัวมัวไป แต่ก็ไม่เลวร้าย เหมาะสำหรับคนฟังทั่วๆไปนะ จริงๆแล้วมันฟังได้ทุกแนว แล้วก็ ถือว่าคุ้มค่ากับราคาพันกว่าบาทเอง ถึงแม้ว่า codec จะเป็น เอ เอ ซี เนาะก็พอแล้ว เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่มากมาย โดยเฉพาะถ้าใครใช้ iPhone เงี้ย มันก็เป็น เอ เอ ซี อยู่แล้วอะจะดันด้นทำไมนะ ใช้แค่นี้ก็พอแล้ว หน้าตาดีด้วย แล้วก็ไอ้แบบนี้ก็จะเป็นรอยยากหน่อยเนาะ แต่ว่าก็ซื้อเคสใส่หน่อยก็ดีนะครับ ก็ถ้าจะให้คะแนนแล้วนะครับ ก็เอาไปเลย ตึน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  แปดคะแนน ครับ ให้กับคุณภาพโดยรวมนะครับ แต่ว่าที่ตัดก็อาจจะเป็นเรื่องวัสดุนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เสียง นิดหน่อยที่มันน่าจะเคลียร์กว่านี้ แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายเนาะ ประมาณนี้นะครับ ใครจะซื้อซื้อได้พันกว่าบาทถือว่าโอเคกับ หน้าตาที่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมา test กับรุ่นที่สอง เนาะ ซี เอ็ม เอฟ by Nothing สอง ดูว่ามันจะต่างจากหนึ่งยังไงกันบ้างนะครับ พบกันใหม่ได้ในหูฟังหน้า